อันนี้เราจะมาร้องเพลงกันนะคะทุกคน
คัดลอกวลี
แป๊บหนึ่งนะ
ที่ช่องคาราโอเกะออนไลน์การดูสอง
มาทุกคน
แสดงรายการไม่มีไม่มีลิงก์ถัดไป
เออปล่อยให้เป็นอย่างนี้แหละทุกคน
เอาคลิปแล้ว อันหนึ่ง วัดเอาตึงเอาตึงแสนหนึ่งเมื่อวานหย่อนแล้วเขาเต้นเลย โอ้ยไม่กี่แสนหนึ่งติ้งละ เจ็บสงสารเลย
เส้นทางเพิ่นให้เฮาอยู่ทางไว้สำนี
กีตาร์เองเจ๊งเลย
้ โชคดี
แล้วไม่อยู่เสียงไหนเลยเนี่ย
เด้ อ เมื่อเจ้าตัดสินใจ อาจจะคิดว่าเป็
อยู่ไหนก็ไม่รู้
นฝันลายเข้ามาแล้วมันต้องผ่านไป เพราะว่าหักมันไปบ่ได้สุดท้ายก็ต้องจบ
นี่ล่ะ
บุญที่ร่วมกันมาแต่ชาติก่อน
ไม่รู้เต้น
แค่มาพบกะเสียเจ้าไป ต้องสละคำว่าตลอดไป
ฮะ
น้องยอม ให้จำอายในนามผู้มาส่งทางได้มาสู่เคียงข้างเพียงแค่ผ่านสิบอกขึ้นต่อไปหลายกว่านั้น ให้เจ้าพ่อทาง ใหม่ หากเป็นสาเด้อนาง เมื่อนี้เบิดหน้าที่ของอายส่งทางอย่างใหม่ กับคนใหม่ ที่มันบ่แม่นนอ อ้ายอ้ายอ้าย
เอา
อ่อนแก่มาพบกะเสียเจ้าไป ต้องสละคำว่าตลอดไป อ้ายยอม ให้จำอายในนามผู้มาส่งทางได้มาสู่เคียงข้างเพียงแค่ผ่านสิบอกขึ้นต่อไปหลายกว่านั้นให้เจ้าพ่อทาง ใหม่ หากเพิ่นสาเด้อนางเมื่อนี้เบิดหน้าที่ของอายส่งทางอย่างใหม่ กับคนใหม่ ที่พ่อแม่นนออาย ให้จำอายในนามผู้มาส่งทางแต่มาสู่เคียงข้างเพียงแค่ผ่านสิบอกขึ้นต่อไปหลายกว่านั้นให้เจ้าพ่อทาง ใหม่ หักเพิ่นสาเด้อนางเมื่อนี้เบิ ดหน้าที่ของอ้ายส่งทางอย่างใหม่ กับคนใหม่ ที่บ่แม่นอ้าย บ๊ายบาย